พบกับรายการ
BHP
อัปเดตรายการนี้จะอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆของโรงเรียนบ้านห้วยปราบของเรา
UPDATE ไปดูความเคลื่อนไหวประจำเดือนกุมภาพันธ์กันเล
กันเลย
ย
สวัสดีครับ ครูวุฒินายวุฒิไกรจากวรรณพรครับ
สวัสดีค่ะครูมิ้นนางสาวจุฑามาศเนียมร่วมค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยปราบของเราอีกครั้ง หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการและศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการผ่อนปรนให้สถานศึกษาสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติโดยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ
โรงเรียนของเราก็มีมาตรการดังต่อไปนี้ครับ
หนึ่ง จัดให้มีการคัดกรองนักเรียนและผู้ที่มาติดต่อราชการในสถานศึกษาทุกคนต้องได้รับการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสถานศึกษา
สอง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา
สาม ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีหรือใช้เจลแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณจุดเสี่ยงโดยไม่จำเป็น
สี่ จัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร รวมถึงจัดให้มีการเว้นระยะห่างของสถานที่
ห้า ทำความสะอาดเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทและทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณต่างๆโดยเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของโต๊ะเก้าอี้และวัสดุอุปกรณ์ก่อนเข้าเรียนช่วงพักเที่ยงและหลังเลิกเรียนทุกวันรวมถึงจัดให้มีถังขยะแบบมีฝาปิดและรวบรวมขยะออกจากห้องเรียนนำไปกำจัดทุกวัน
หก ลดการแออัด ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆให้สั้นลง และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม
โดยระหว่างการเปิดเรียนได้มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาบยางพรร่วมสังเกตการณ์และให้คำแนะนำกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนถึงแนวทางและมาตรการการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า
สำหรับโรงเรียนบ้านห้วยปราบได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยจัดห้องเรียนให้มีการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรและเพิ่มจำนวนห้องเรียนเพื่อลดความแออัดของจำนวนนักเรียนพร้อมจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ทุกห้องเรียนด้านเนื้อหาในการจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์แรกเป็นการทบทวนความรู้เดิมเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานความรู้ให้กับนักเรียนเพื่อใช้ต่อยอดในการเรียนในเนื้อหาหรือบทเรียนต่อไป
สำหรับการรับประทานอาหารของนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้รับประทานอาหารออกเป็นช่วงเวลา เพื่อลดความแออัดในระหว่างที่รับประทานอาหาร สำหรับการรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาล สามารถเข้ามาส่งบุตรหลานได้ถึงหน้าอาคารเรียนอนุบาล โดยต้องผ่านการคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย ถึงจะได้รับอนุญาตให้ส่งบุตรหลานได้ สำหรับชั้นประถมศึกษา ผู้ปกครองส่งนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียน โดยจะมีครูเวรประจำวัน รอรับนักเรียนและทำการคัดกรอง
และโรงเรียนได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารการป้องกันโควิด สิบเก้า เกี่ยวกับนโยบายมาตรการการจัดการเรียนการสอน เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา
และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปราบ เพื่อทราบแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวนุสรณ์สอนใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปราบ ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของผู้ปกครองที่มีต่อบุตรหลาน ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะคะ ในการนี้ทางโรงเรียนของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการฐานศึกษา ประชุมคณะคุณครู ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากรพสตบ้านห้วยปราบ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรการความปลอดภัย และทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร มาฉีดพ่นฆ่าเชื้อ และฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณอาคารเรียน และจุดสัมผัสต่างๆให้กับนักเรียน หากท่านผู้ปกครองนะคะ มีสิ่งใดที่จะเสนอแนะร่วมกันพัฒนาสถานศึกษาของเราให้ยิ่งขึ้น ก็ขอให้ท่านเสนอแนะได้ในทางเพจ Facebook ของทางโรงเรียนบ้านห้วยปราบนะคะ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะต้องเตรียมของใช้อุปกรณ์ส่วนตัว แล้วก็หน้ากากอนามัยสำหรับบุตรหลานของท่าน เพื่อเราจะพ้นโควิดนี้ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
หากผู้ปกครองยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้ปกครองสามารถให้นักเรียนเรียนที่บ้านผ่านช่องทาง ดี แอล ที วี และการเรียนออนไลน์ผ่านช่องทาง e learning dot b h p dot a c dot t h ของโรงเรียนบ้านห้วยปราบได้ โดยแจ้งติดต่อที่คุณครูประจำชั้น เพื่อขอรับใบงานและใบความรู้ครับ
สุดท้ายนี้ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน จัดเตรียมหน้ากากอนามัยของใช้ส่วนตัวเพื่อลดความเสี่ยงของนักเรียน หากนักเรียนมีความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ ให้พาไปพบแพทย์ทันทีค่ะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย
เว้นระยะห่าง
หมั่นล้างมือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ